อ่าโอเคพร้อมนะวันนี้ตั้ม first flight พยายาม ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน โอเค ไป ไปไปไปสวยไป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 ดึงซ้ายดึงซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงกำไม่มัดกำไม่มัดกำไม่มัดเลยกำมัดโอเค ชูพี่ไว้ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อนนะโอเค อ่าดึงซ้ายนิดนึงดึงซ้ายนิดนึงป้อนกันแรงดึงซ้ายนิดนึง
เปิดไปครั้งเดียวผ่านเลยยูฮู ผ่านเลย
โอ้เร่งเครื่องเลยเร่งเครื่องเลยเร่งเลยเร่งเลยดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่อง กดดับเครื่อง อ่าโอเค ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อนดึง ดึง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 เตรียมวิ่งเตรียมวิ่งเตรียมวิ่งโอเคโอเค นี่ครับสำเร็จแล้วครับ first flight ไปแล้วครับ นี่ครับเป็นไงมั่งความรู้สึก เออเออ โอเคโอเค